เราไปดูภารกิจการช่วยเหลือในครั้งนี้กันค่ะ ซึ่งกองกำลังผาเมืองนะคะ โดยชุดปฏิบัติการบินฐานบกกองกำลังผาเมือง ได้จัดอากาศยาน ซึ่งก็คือเฮลิคอปเตอร์แบบพท145จำนวน1ลำสนับสนุนการปฏิบัติงานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือว่าสพช.ในภารกิจรับตัวผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศนะคะสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินรายนี้เป็นผู้ป่วยเพศชายอายุ 70 ปีค่ะ มีอาการป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แล้วก็มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนนะคะ ที่จะต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีจากเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย โดยเจ้าหน้าที่ค่ะได้ทำการเคลื่อนย้าย การบินอยู่ที่ประมาณ 40 นาที ซึ่งหากเป็นการลำเลียงทางรถยนต์จะใช้เวลานาน 4-5 ชั่วโมงค่ะ กระทั่งผู้ป่วยฉุกเฉินรายดังกล่าวได้ถูกส่งต่อจนถึงทีมแพทย์ และก็ได้รับการรักษาอย่างปลอดภัยที่โรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะ